ที่พักแคมปิ้งเชียงใหม่ที่ดอยอินทนนท์ฮักแคมป์แม่แจ่มมีใครเคยไปแล้วบ้าง ไม่รีรอไปดูเต็นท์เขาก่อนเลยเครื่องครัวมีให้ครบเตียงนอนหมอนมุ้งคือจัดให้หมดพร้อมวิวหน้าห้องแบบนี้
ไม่ เครื่อง พร้อม
มีโต๊ะให้นั่งสังสรรค์แยกให้ด้วยว่าห้องน้ำเป็นแบบรวมนะ
แต่
มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เต็นท์นี้ขนาดใหญ่สำหรับสองคนข้างในคือกว้างมาก
ส่วน ข้าง
ขนมมาม่าตรงเนี้ยคือฟรี และวิวคือปังเช่นเคยนี่จ้าโซนที่เรานอนพักได้สี่คนเห็นวิวภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยอย่างยอดดอยอินทนนท์ด้วยจริงคือเห็นทุกห้องนะ
และ เห็น เอา
และทุกห้องก็มีของว่างขนมจุบจิบน้ำแข็งฐานให้แบบนี้เลยเราคือชอบที่เตียงนอนเขาหันออกวิวแบบนี้วิวดอยอินทนนท์แบบพาโนรามาเต็มอิ่มใจฟูสุดๆ
เรา เห็น เต็ม
ตรงเนี้ยเป็นห้องน้ำรวมอีกจุดหนึ่งที่ทำธุระส่วนตัวไปด้วยชมวิวไปด้วย มันจะดีอะไรขนาดนี้ช่วงกลางคืน
ยิ่ง
mood ยิ่งดีตอนกลางวันชมวิวเขาตกดึกชมวิวดาวส่วนอาหารที่เนี่ยก็มีบริการให้หลากหลายเลยทั้งมาร์ชเมลโล่บาร์บีคิวปิ้งย่างหมูกระทะกินฟินน่ะพูดเลย
ตอน ส่วน ทั้ง
ชอบสุดคือช่วงเช้าหมอกแบบฉ่ำที่พักเลยอะพระอาทิตย์ขึ้นด้านหน้าแบบปังใครมาที่
ล้อม พระ ใคร